สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกับร้านตี๋น้อยตกปลาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆครับผมก็จะมาแนะนำอุปกรณ์นะครับ ตกปลานะครับพี่ๆอันนี้เกี่ยวกับเรือแล้วนะครับ วันนี้นะครับเอาแค่เบื้องต้นนิดนึงก่อนนะครับ ที่สินค้าเข้ามาแล้วนะครับ นั่นคือตัวเก้าอี้นั่งตกปลานะครับพี่ๆวันนี้สินค้าเข้ามาแล้ว แล้วก็จะมาแนะนำให้กับพี่ๆนะครับที่สนใจนะครับ ได้สั่งซื้อเอาไปติดเรือของพี่ๆกันเองนะครับพี่ๆครับ วันนี้นะครับเป็นเก้าอี้ตัวนี้เลยนะครับพี่ๆครับเก้าอี้ตกปลานะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ใน1กล่องนะครับพี่ๆนะครับ ใน1กล่องนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ตัวเบาะนะครับนี่นะครับพี่ๆตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะแล้วก็จะมีน็อตยึดมาให้นะครับ4ฐาน นะครับ นี่นะครับ ก็จะยึดกับแบบนี้นะครับ จะยึดแบบนี้นะครับ ตัวน็อตอยู่นี่นะครับ เจาะรูมาให้เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งได้ง่ายนะครับ ใส่สกรูไลแฉกนะครับ ขันเข้าได้เลยนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีที่ตัวฐานกับตัวแกนนะครับ ตัวฐานก็แต่ตัวฐานเนี่ยไม่ได้ให้น็อตมานะครับ พี่ๆก็เอาตัวน็อตเนี่ยไปซื้อตามร้านนะครับ วัสดุก่อสร้างได้เลยนะครับ พี่ๆตัวเนี้ยมีฐานเนี่ยจะเจาะรูไว้6รูนะครับ จะเจาะรูไว้6รูนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ ด้านในจะเป็นพลาสติกรองรับกับการเสียบ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับพี่ๆครับ ก็จะเป็นการยึดฐานน็อตนะครับ ทั้งหมด6ตัวนะครับ แบบนี้เลยนะครับพี่ๆเราก็จะมีแกนเสียบมาให้ แบบนี้ นี่นะครับ พอเราล็อกเสร็จแล้วมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ล็อกมาให้เราก็เสียบนะครับ เวลาเรานะครับ เสร็จจากภารกิจตกปลาเราก็ถอดเก็บได้นะครับ ถอดเก็บได้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ติดตั้งได้ง่ายแล้ว แล้วก็ตัวนี้นะครับ แกนเนี่ยยังสามารถปรับได้ด้วยนะครับ ให้มันสูงขึ้นนะครับ อันนี้คือระดับต่ำสุดเลยนะครับ นี่ครับ มีให้หมด 1 2 3 4 5 6 7 ระดับเลยนะครับ มาที่ระดับสูงสุดคือระดับที่7เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ล็อกน็อต ก็อันนี้เป็นการ ระดับเนี่ย ก็แล้วแต่บุคคลนะครับ ตัวไม่สูงหรือว่าตัวสูงนะครับ เราก็ตั้งเอา นี่นะครับ ก็ตั้งเอานะครับ เราก็เสียบ แบบนี้ นี่นะครับ อันนี้สูงหน่อยนะครับ แต่ผมทำไว้เตี้ยๆนะครับ เป็นไกด์ไลน์นะครับ อันนี้ อันนี้เป็นเก้าอี้ที่เอาไว้อยู่หัวเรือนะครับส่วนพี่ๆนะครับอยากจะติดตั้ง2ตัวก็ได้เหมือนกันนะครับเอาไว้นะครับหัวท้ายนะครับตีตกปลา2คนนะครับตีออกไปนะครับหรือว่าตีออกไปนะครับก็จะได้นะครับจะสะดวกสบายเพิ่มขึ้นนะครับถ้าอีกคนนึงนั่งตกปลาสบายอีกคนนึงต้องยืนนะครับมันก็จะเมื่อยๆขาหน่อยนะครับในระหว่างที่เราตกปลาก็สามารถซื้อ2ตัวนะครับติดหัวติดท้ายนะครับตกปลาได้2คนนะครับอย่างสนุกเลยนะครับแล้วก็ไม่เมื่อยขาด้วยนะครับวันนี้เอามาแนะนำกันนะครับสำหรับเก้าอี้ตกปลานะครับตัวนี้นะครับราคาเนี่ยนะครับไม่แพงนะครับตัวนี้ 4,000 กว่าบาทนะครับพี่ๆครับก็ฝากพี่ๆที่สนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับทางร้านมีบริการจะส่งให้วัสดุอย่างดีนะครับเบาะนุ่มๆนะครับแข็งแรงทนทานใช้นานๆได้เลยนะครับพี่ๆครับก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ ฝากพี่ๆนะครับพี่ๆที่สนใจกับอุปกรณ์ตกปลาสามารถสั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้นะครับทางช่องทางการติดต่อแล้วก็เลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ตี๋น้อยตกปลานะครับเข้าไปใน Google พิมพ์ตี๋น้อยตกปลาก็จะเจอเว็บไซต์ Facebook ของทางร้านพี่ๆเข้าไปเลือกชมสินค้าชมสเปคแล้วก็ราคาของสินค้าทางร้านได้เลยนะครับแล้วพี่ๆก็แคปหน้าจอนะครับแคปรูปภาพแล้วก็สอบถามเข้ามาทางช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นทาง LINE Line แอด Facebook เพจของร้านนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอย ให้ข้อมูลนะครับคอยตอบคำถามให้กับพี่ๆนะครับแล้วก็จะเช็คสินค้าแจ้งยอดแพ็คสินค้าแล้วก็จะส่งให้พี่ได้ทันใช้งานอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ